โลกยุคใหม่ จะดูคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง ต้องดูแบบล้ำๆผ่านแว่น AIS VR 4K
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีนะครับ วันนี้ผมเปิดคลิปนี้ด้วยการใช้ภาพแบบ 360 องศานะครับ คุณผู้ชมจะเห็นภาพจากกล้องตัวนี้นะครับ แบบหมุนได้รอบทิศทางเลย เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ หมุนเลยครับฟ้าบนี่นะฮะ เราอยู่สถานที่ก็คือ3ย่านมิตรทาวน์ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่มันล้ำมากๆ มันเหมือนกับภาพ 360 องศาแบบที่คุณผู้ชมได้ชมตอนนี้นะครับ เป็นเทรนด์ของวิดีโอที่เราจะได้ชมกันในอนาคต อีกหน่อยเราจะดูคอนเทนต์กันแบบนี้หมดเลย ไปชมกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ AIS Esports Studio นะครับ ที่3ย่านมิตรทาวน์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมของใหม่ๆ ล้ำๆกัน นี่คืออุปกรณ์ใหม่ล่าสุดที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการรับชมความบันเทิงของคุณนะครับ นี่คือแว่น AIS VR 4K เป็นแว่น VR ที่เมื่อคุณสวมใส่แล้ว คุณจะก้าวเข้าไปสู่โลกของ Virtual Reality ที่ให้คุณเห็นภาพแบบรอบทิศทาง 360 องศา ตามทิศทางที่คุณหันไปเลยนะครับ ภาพที่คุณเห็นจะเสมือนจริงมากๆ เหมือนคุณเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลย แว่น VR เนี่ยถือเป็นแว่นที่ต้องมีสเปคที่สูงมากๆเลยนะครับ เพื่อการแสดงผลภาพแบบ 360 องศาได้ละเอียดและคมชัดมากๆ ผมจะเล่าสเปคของแว่น AIS VR 4K ตัวนี้ให้ฟังนะครับ นี่คือแว่นที่มีความละเอียดของหน้าจอ 4K นะครับ 1 ตารางนิ้วเนี่ยมีพิกเซลเยอะถึง 818 พิกเซล แล้วก็มีมุมมองกว้าง 101 องศาทำให้ผู้ที่สวมใส่แว่นนี้นะครับจะได้เห็นภาพที่มีรายละเอียดที่คมชัดมากๆแล้วนอกจากนี้ยังประมวลผลได้เร็วด้วย เพราะว่าหน่วยประมวลผลของแว่นตัวนี้นะครับคือ Snapdragon 835 มีการปรับจูน speed clock ให้ run อยู่ที่ 2.5 กิกะเฮิรตซ์นะครับเพื่อให้ประมวลผลภาพได้อย่างละเอียด แล้วก็มีความสมจริงมากๆ แรม 4 กิก ROM 64 กิกครับ น้ำหนักเบามากๆครับ โดยปกติแล้วแว่น VR เนี่ยน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าแว่นทั้งหมดเลยทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะเกิดแรงกดครับทำให้หน้าทิ่มลงมา แต่ AIS VR 4K ตัวนี้นะครับออกแบบดีมาก เขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ด้านหลัง พอมีแบตเตอรี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันช่วยถ่วงน้ำหนักครับทำให้เกิดความสมดุลระหว่างด้านหน้าด้านหลังทำให้แว่นตัวนี้เนี่ยใส่สบายน้ำหนักเบาด้วยนะครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้น้ำหนักที่ถ่วงหน้าหลังทำให้ไม่ต้องรัดสายแน่นมาก แล้วก็ดูคอนเทนต์ดูความบันเทิงได้อย่างสบายจริงๆ แว่นตัวนี้นะครับมีเสาอากาศรองรับ Wi-Fi แบบ 2 ชุดนะครับเป็น MIMO คูณ 2 ที่จะสามารถรับความเร็วอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้เป็นอย่างดี ยิ่งถ้าใช้คู่กับมือถือ AIS 5G นะครับความเร็ว speed อินเทอร์เน็ตของ 5G เนี่ยจะช่วยให้แว่นตัวนี้นะครับสามารถ stream ภาพได้อย่างรวดเร็วและมีความละเอียดคมชัดมากๆ มีแว่นอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีคอนเทนต์ด้วยแน่นอนครับว่า AIS ได้เตรียมเนื้อหาไว้อย่างมากมายเลยนะครับสำหรับแว่น AIS VR 4K ตัวนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่คุณสามารถรับชม AIS Play ผ่านแว่นตัวนี้ได้โอ้โห AIS Play นี่เขามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นซีรีส์นะครับเป็นการ์ตูนเป็นคอนเสิร์ตเป็น MV หรือจะดูทีวีสดก็ดูบนนี้ได้เช่นกันนะครับและคอนเทนต์ที่เป็นแบบ360องศาก็มีเยอะแยะเลยครับยกตัวอย่างเกมโอ้โหมีเกมที่เป็นแบบ360องศานะครับสามารถมองเห็นแล้วก็หมุนเล่นได้แบบรอบทิศทางเลยนะครับมีเยอะถึง175เกมโอ้โหเรียกว่าคุณจะสนุกสนานกับแว่นตัวนี้ได้อย่างมากมายเลยทีเดียว แล้วก็มีคอนเทนต์ Exclusive ที่เขาไปร่วมมือกับทางททท.นะครับเป็นสารคดีท่องเที่ยวพาไปท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆแบบ360องศานะครับเหมือนคุณไปเที่ยวสถานที่นั้นได้ด้วยตัวคุณเองเลยโอ้โหช่วงนี้หลบโควิดอยู่บ้านนะครับไม่อยากไปเที่ยวไหนหรือไม่กล้าไปเที่ยวไหนเที่ยวผ่านทาง AIS VR 4K ตัวนี้เหมือนไปเที่ยวจริงๆเลย ล่าสุดนะครับทาง AIS ได้ไปร่วมมือกับค่ายนาดาวบางกอกครับทำคอนเทนต์สุดพิเศษกับศิลปินในค่ายนั่นก็คือ Star Dating ครับโอ้โหมีน้องบิวกินน้องพีพีน้องสกายนะครับ3ดาราดังคนนี้นะครับเขาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับซึ่งถ้าคุณผู้หญิงท่านใดนะครับได้ใส่แว่นตัวนี้นะครับจะต้องกรี๊ดอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าเหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับน้องๆเลยนี่นะฮะน้องบิวกินกับน้องพีพีพาไปนั่งกินกาแฟไปนั่งกินไอติมนี่ส่วนน้องสกายพาไปเที่ยวครับพาไปดูช้างโอ้โหเรียกว่าได้ใกล้ชิดดาราเหมือนอยู่ใกล้ๆตัวจริงๆเลย
โอ้โห เธอดูดิ ช้างเต็มเลย
ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกับแว่น AIS VR 4K ตัวนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านไปทดลองดูก่อนเราจะมีแว่นตัวนี้นะครับอยู่ที่ AIS Shop ทั้งหมด 22 สาขาทั่วประเทศไทยเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรายชื่อให้นะครับใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยครับถ้าหากลองแล้วติดใจอยากจะเป็นเจ้าของแว่น AIS VR 4K ตัวนี้ไม่ยากเลยครับราคาและโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษดังนี้เลยครับ AIS VR 4K ราคาปกติ 14,500 บาท ฟรีแพ็กเกจ VR Service 199 บาท 1 เดือน ลูกค้า AIS รายเดือนหรือย้ายค่ายเปิดเบอร์ใหม่ ที่ใช้แพ็กเกจราคาเดือนละ 1,099 บาทขึ้นไป ลด 30% เหลือ 10,150 บาท ลูกค้ารายเดือนหรือเปิดเบอร์ใหม่ที่ใช้แพ็กเกจราคาเดือนละ 599 บาทขึ้นไป ลด 20% เหลือ 11,600 บาท ถ้าหากคุณเป็นคนทันสมัยชอบความตื่นเต้นและท้าทาย กล้าที่จะลองประสบการณ์ใหม่ๆ AIS VR 4K คือสิ่งที่คุณต้องลอง